มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนศบคเคาะแล้วต่อเวลาเคอร์ฟิวอีกนะคะ จากกรณีวันที่ 9 กันยายน 64 มีรายงานว่าที่ศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าสปก.ศบค เปิดเผยนะคะว่าการประชุมศบคชุดเล็กนั้น มีความเห็นร่วมกันที่จะนำเสนอเรื่อง ลดจำนวนจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือว่าพื้นที่สีแดงเข้ม เพื่อขอความเห็นชอบของศบคชุดใหญ่นะคะ ที่จะประชุมในวันที่ 10 กันยายน ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศบค เป็นประธานค่ะ ทั้งนี้นะคะ ปัจจุบันจังหวัดสีแดงเข้มมี 29 จังหวัด ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าวันที่ 10 กันยายน 64 ที่ประชุมศบคชุดใหญ่วันนี้ โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะ มีมติคงพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัด จากเดิมนะคะที่มีรายงานว่าสปก.ศบค ได้เสนอให้มีการพิจารณาลดพื้นที่ลงนะคะ เนื่องจากปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 แม้ว่าจะมีแนวโน้มลดลง แต่ยังมีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงอยู่ และยังมีจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวนมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังให้คงมาตรการป้องกันควบคุมโรค ตามระดับพื้นที่สถานการณ์ตามข้อกำหนดฉบับที่ 32 เดิม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 และกำหนดให้ work from home ไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะคะ ส่วนเรื่องของการห้ามออกนอกเคหสถานหรือว่าเคอร์ฟิวยังคงเวลาเดิมไว้ตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาค่ะ ส่วนกิจการและก็กิจกรรมเช่น การอนุญาตให้นั่งรับประทานอาหารในร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า ร้านทำผม ยังคงปิดสถานที่บันเทิง ห้ามดื่มในร้านเช่นเดิมนะคะ แต่เพิ่มความเข้มข้นในการควบคุมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ